เล่มสุดท้ายขอเอาใจแฟนคลับนิ้วกลมกันด้วย ผลงานเขียนเล่มล่าสุดของผู้ชายคนนี้ค่ะ วิชาภูผาชีวิต หนังสือที่ถูกเขียนขึ้นหลังจากการเดินป่า เพื่อขึ้นไปพิชิตยอดเขาโมโกจู ในอุทยานแห่งชาติแม่วง ซึ่งวันนี้นิ้วกลมเขาจะมาแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้เราได้รู้จักกันด้วยตัวเอง ไปฟังกันเลยค่ะ
ชื่อวิชาภูผาชีวิตนะครับ ก็จริงๆมันเป็นปรัชญาแล้วก็ข้อคิดนะครับ ระหว่างที่เดินทางขึ้นภูเขานะครับ ซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วการเดินขึ้นเขาเนี่ยกับการเดินอยู่บนเส้นทางชีวิตนะครับ มันก็คล้ายๆกัน เพราะว่าจริงๆแล้วคนเรามักจะมีจุดหมายอยู่ที่ ยอดสูงๆอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคบางอย่างเพื่อจะขึ้นไป แล้วก็พอขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะพบคำตอบอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า แล้วก็ เวลาไปถึงตรงนั้นแล้วเรามองไปที่ไหนต่อนะครับ แล้วจริงๆแล้วสิ่งต่างๆบนเส้นทางชีวิตเนี่ย มันสอนอะไรเราบ้างนะครับ ก็จะเป็นการสรุปนะครับ ข้อคิดที่ตัวเองได้รับจากการใช้ชีวิตแล้วก็การเดินเขาครับ